บนล่างอ๋อ
หวยใต้ดินนะคุณตัวย
นะ
ซึ่งมันก็ยังไม่ถูกกฎหมายบ้านเราใช่ไหมเอาจริงๆอ่ะแหมเราก็ปิดตากันข้างหนึ่งก็เล่นกันโอ้โหทั่วทุกหนแห่งไงอยู่ที่ว่าจะถูกจับไม่ถูกจับ
นั่นน่ะสิ
ถูกใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เป็นข่าวดังบอกเลยว่าแห้วแน่นอนเพราะคุณเล่นหวยใต้ดินต่อให้คุณถูกนะตัวบนตัวล่างตัวล่างคือหนึ่งแปดใช่ไหมงวดที่ผ่านมาตัวบนคือเจ็ดสอง
ครับ
สองเจ็ดสองเนี่ย
อ่า
ถูกกันยกหมู่บ้านอ่ะ
โอ้โห
เจ็ดสิบสี่ล้านคุณตัวย
โอ้
เจ้ามือเดี้ยงเลยหายค่ะเจ้ามือหายอะลองดูภาพพาดหัวบุกบ้านเจ้ามือเลยนะหวยใต้ดินถูกยกหมู่บ้านเลยนะเจ็ดสิบสี่ล้านถามว่าเจ้ามือจะเอาตังค์ที่ไหนมาให้
อืม
ไม่มีก็เลยหายค่ะเป็นขอมดำดินหายตัวไปแล้วไปดูบรรยากาศหน่อยชาวบ้านเขามาประท้วงอยู่หน้าบ้านเนี่ยแหละค่ะ ไอ้ขี้โกงใช่ไหม
มาตะโกนเรียกกันหน้าบ้านเลย
นี่แบบเบาๆแค่สามสิบคนนะโอ้ยรวมตัวกันหน้าบ้านเจ้ามือเนี่ยแหละค่ะอยู่แถวคันคลองชลประทานที่ร่องฟองอำเภอเมืองแพร่นะคะ อ่ะงวดที่ผ่านมานี่แหละ มันเจ็บปวดหัวใจเหลือเกินคือบางคนเขาบอกนานๆถูกทีนะแล้วถูกเนี่ยจริงๆไม่ได้แทงเยอะหรอกประมาณสี่สิบห้าสิบอะแต่ถูกไงประเด็นคือไม่ได้ตังค์อะถามว่าเอ๊ะเจ้ามือบอกเป็นเลขอั้นหรือเปล่าก็ไม่นะ เจ้ามือไม่ได้บอกเลขอั้นทุกคนก็เต็มที่ตะพึดตะพือเลยคำถามคือเอาเลขนี้มาจากไหนคืออย่างนี้มีคนหนึ่งในหมู่บ้านแล้วคุณดูนะนี่หลักฐานในการจดนะว่าใครซื้อเท่าไหร่แทงเท่าไหร่โอ้โหนี่แทงกันเยอะนะเนี่ย
เจ็ดสิบสี่ล้าน
ใช่ใช่คุณเฮ้ยแทงหมื่นแทงห้าพันอย่างเงี้ย
โอ้โห
เราดูไม่เป็นนะว่าไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้มันคือมันต้องคูณบวกลบคูณหารกันยังไง
อืม
เอาเป็นว่าเจ็ดสิบสี่ล้านละกันเกือบเจ็ดสิบห้าล้านอ่ะ อ่าเลขนี้ได้แต่ใดมาคุณพี่ได้มาจากรถป้ายแดงของคนในหมู่บ้านถอยมาใหม่เลย
อืม
จากนั้นคนนั้นก็นิดนึงเนาะก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยตอนถอยรถมาฝันว่ารถเหาะได้ แค่นี้ละคุณ
ครับ
ปากต่อปากไปเรื่อยเลยแกรู้หรือยังแกรู้หรือยังไอ้คำว่ารู้ยังเนี่ยแหละ
นั่น
<laughs> แทงทั้งหมู่บ้าน
โอ้โห
ทะเบียนเขาไงสองเจ็ดสอง ถูกยกหมู่บ้านแต่ผ่านมาเกือบอาทิตย์ยังไม่ได้ตังค์เพราะว่าเจ้ามือหายหัวไปแล้ว โอ้ยแต่ละบางคนบอกจริงๆอ่ะก็อยากได้ตังค์แหละแต่อ่ะอ่ะก็ฉันก็แทงใต้ดินนะฉันก็ไม่อยากจะร้องเสียงดังมากเดี๋ยวจะซวยไปด้วยบางคนบอกได้ตังค์แล้วแต่ได้ครึ่งเดียวอืมถามว่าเข็ดไหมคุณพี่จะเล่นต่อไหมก็เข็ดแหละแต่ก็เล่นต่อ
อืม อ้าวแม่เหมือนกับเรานะบอกว่าโอ้ยงวดนี้ไม่ถูกอ่ะเลิกแล้วพอละก็เลิกงวดนี้งวดหน้าเอาใหม่
เออ เลิกแค่งวดเดียวไงคุณตัว
เอองวดเดียว
<laughs> อ่ะลองฟังเขาหน่อยค่ะ
กลุ่มที่เขาถูกหวยเขาชวนกันนะคะ
อืมเราไปนี่คือ
ก็เลยไปด้วยกับเขา
เราเราไปนี่คือเราคิดว่ายังไงบ้างคะที่ไปกันชวนกัน
แล้ว ก็คิดว่า คิดว่ามันมันไม่ถูกต้องอะค่ะว่าเขาจ่ายครึ่งเดียวเขาไม่ได้อั้น
อืม
ซื้อไปมันก็ซื้อไม่เยอะ เพราะไม่เคยถูกเลย พอถูกแล้วมันเป็นอย่างนี้มันก็เลยเสียความรู้สึกก็เลยชวนกันไปอะค่ะ
อ๋อเราได้เท่าไหร่คะ
อ๋อแม่ซื้อไปแค่ ห้าสิบบาทแล้วเขาจ่ายครึ่งเดียว
อืม เราก็คิดว่าเราจะได้คืนบ้าง
ใช่ เพราะไม่เคยถูก
อืม แล้วอย่างนี้คือจะซื้ออีกไหมคะงวดต่อไป
ก็ ก็ยังไม่แน่ใจค่ะถ้ามี ถ้ามี โอกาสก็อาจจะจะซื้อด้วยกับเขาแต่ซื้อไม่เยอะ
อ๋อนี่ที่เห็นเงียบกริบไม่ใช่อะไรรวมตัวอยู่หน้าบ้านเจ้ามือหวยเนี่ยแหละค่ะเออหรือไม่ก็หลบอยู่บ้านตัวเองกลัวแล้วไงเป็นข่าวดังกลัวโดนจับ สรุปมันคือยังผิดกฎหมายอะถามว่าชาวบ้านเขาแทงกันเยอะไหมไม่ได้เยอะหรอกค่ะจำนวนคนน่ะเยอะแต่บางคนแทงยี่สิบห้าสิบบ้างแต่เมื่อกี้เห็นตัวเลขคูณมาห้าพันคูณหมื่นนึงนี่คืออะไรก็ไม่รู้เนาะ ไอเราก็ไม่เคยอ่ะไม่ใช่ไม่เคยเล่นนะ
อืม
ไม่เคยคูณเองเจ้ามือคูณให้
เออ คือไม่เคยรู้ไงว่าคือคือ คนไทยแต่รู้ว่าเล่นยังไงแต่คือว่าเวลาถูกอ่ะเออ
เออมันคูณเท่าไหร่อะไรยังไง
แล้วเวลา ถูกต้องเนี่ยแหละฮะโอ้โหแล้วตัวเลขเจ็ดสิบสี่ล้านอ่ะ
คุณดูดิมันเยอะมากเลยนะอ่ะถามตำรวจหน่อยดีไหม
ครับผม
พลตำรวจตรีมาโนชมีสกุลคูณผู้บังคับการภูธรแพร่บอกสั่งการเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วล่ะเอาจริงๆทั้งหมดอ่ะผิดหมดแหละ
อืมมันไม่ได้
<laughs> มันไม่ได้คนเล่นหวยใต้ดินผิดพรบการพนัน คนซื้อโอ้โหนี่ก็ตกใจอยู่นะคุกสามปีปรับ ห้าพัน นะ
อืม
หวยก็ไม่ได้ตังค์แถมอาจจะติดคุกแล้วเสียตังค์เพิ่มจากค่าปรับเนี่ยแหละ
ครับ
คนขายคุกสามเดือนถึงสามปีส่วนเงินค่าหวยบอแบค่ะไม่มีทางได้นะคะเพราะเป็นสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
อ้าวแสดงว่าเจ็ดสิบสี่ล้านอันตรธาน
หายไปเลย
หายไปเลย